ใครที่กำลังมองหาร้านเกม Free Fire ร้านเติมเพชรแต่โคตรจะถูก แล้วปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยไทยไทย ต้องที่นี่เลยเพจพี่เจมส์ลาฟาเพจดังระดับแสนคน แต่คนซื้อไม่มีเลย ขายมานาน ขายมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีจนกะหรี่ถามหา แล้วพี่เจมส์เขาก็ยังรับซื้อรหัสราคาร้อนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังอยากซื้อ หรือกำลังคิดจะขายกำลังหาตังค์โดยไม่ต้องไปปล้นธนาคาร แนะนำที่นี่เลย เพจเจมส์ลาฟาลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิปคลิป
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้นะครับคือแบบไม่ได้รอบที่แล้วอะรอบที่แล้วคือไม่ได้กินเลยวันนี้ผมจะมากินไก่ เค เอฟ ซี กันนะครับผมมันเป็นไก่แบบใส่ซอสแบบเผ็ดๆอะเว้ยเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนี่นะครับคือมันใส่ซอสแบบเผ็ดๆอะเป็นซอสแบบราดด้วยอะไรก็ไม่รู้อะเออเป็นซอสแบบเผ็ดๆนะครับคือมันมีอยู่สองรสเว้ยคุณผู้ชมมันมีแบบรสเผ็ดแบบเผ็ดปกติก็คือซอสออกจะออกแบบสีส้มๆหน่อยนะก็คืออันนี้แล้วอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงก็คือเป็นแบบว่าเผ็ดดุเลยเผ็ดดุเลยนี่คือมันจะเป็นซอสแบบแดงๆนะผมว่าผมว่าเอาฟิลเตอร์ออกดีกว่ารู้สึกแบบจะหล่อเกินไปอะเอาแบบกล้องสดดีกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบเออเนี่ยออกแล้วนี่ทุกคนจะได้เห็นสีเออเนี่ยแบบอืแบบน่ากินจัดอะดูดิโอ้ยเย้ยรอบที่แล้วผมไม่ได้กินไงรอบนี้ผมจะมาแบบ อ้ายสัตว์ก็จะมายั่วทุกคนเลยมาครับคุณผู้ชมครับจะลองจากชิ้นที่แบบไม่เผ็ดก่อนนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ กินเผ็ดสบายๆครับดูดู เย้ยนี่ครับ อือหือเฮ้ย โคตรอร่อย คือ ไม่อร่อยอ่ะคือรอบที่แล้วที่มันมาใช่ในพวกที่ตอนนั้นเป็นกระแสที่เขากินกันอ่ะที่ผมไม่ได้กินเว้ยผมไม่ได้กินไม่มีตังค์ตอนนั้น อืมอันนี้ก็เป็นชุดไก่ไก่ป๊อปนะผมนะไก่ป๊อปราคาอยู่ที่ร้อยเก้าบาทร้อยเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทไม่รู้ลืมละเป็นไก่ป๊อปได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับได้ยี่สิบเอ็ดชิ้นแต่ทำไมทุกคนดูดูคิดว่าน้อยนะครับเนี่ยบางคนดูแบบเอ๊ะทำไมมันได้น้อยจังวะพี่คือกว่าจะผ่านมาถึงมือผมอะครับก็โดนโดนแอบแดกไปเยอะเหมือนกันอะอืมคือโดนแบบหลานบ้างพ่อบ้างแม่บ้างพี่บ้างกูกว่าจะมาถึงมือกูคือแบบเกือบเกือบไม่ได้ทำคลิปแล้วกูต้องบอกเฮ้ยพี่ผมทำคลิปพี่ อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักชิ้นหนึ่งเอาแบบคำโตๆเลยเอาแบบเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วกันเนี่ยโอ้ยชิ้นนี้คือแบบดูซอสดูซอสคุณผู้ชม เฮีย อือหือเฉยๆป่ะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ลองจิ้มดูจิ้มกับซอสซอสซอสพริกกูโคตรเบื่อเลยเวลาไป เค เอฟ ซี อ่ะเวลาสั่งมากินเองอ่ะโคตรเบื่อเลยเบื่อตรงไหนวะแม่งชอบให้ซอสพริกน้อยเว้ยแล้วผมอ่ะเป็นคนชอบกินซอสพริกเยอะๆให้มาแบบเหมือนกลัวหมดอะเอาเป็นว่ารสชาติมันก็ไม่ค่อยได้เผ็ดมากครับไก่ไก่เผ็ดธรรมดาแต่เรามาลองไก่เผ็ดดุกันบ้างอันนี้คือเผ็ดดุเลยนะดูสีสีมันจะออกแบบดำๆเห็นปะคือมันจะต่างกับชิ้นเมื่อกี้เลยเนี่ยดูชิ้นนี้มันจะออกส้มๆเห็นปะดูอันนี้ครับนี่ออกแบบดำๆดุๆเลยตอนแรกหลานหลานผมกินไปคำเดียวแบบรู้เหลืองอะรู้เหลืองเลยอะเราจะลองชิมแบบเปล่าๆก่อนเดี๋ยวไม่ใส่ซอสนะ อ๋อเผ็ดอ๋อเผ็ดอือหืออื้อหือเผ็ดเผ็ดเผ็ดก็เหี้ยแต่พูดถึงก็เผ็ดเผ็ดกว่าเดิมนะเผ็ดกว่าเดิมนิดนึงรู้สึกเริ่มมีเหงื่อละ อืมนี่ช่องกูกลายเป็นช่องกินไปแล้วเหรอวะเนี่ยทำยั่วกินยั่วแบบอันนี้ดีปะแบบทำเสียงแบบงับงับงับ ทำไมถึงมาทำคลิปแนวนี้เหรอครับคือแบบต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรลงนะครับเออแบบไม่มีอะไรลงอ่ะอีกสักชิ้นหนึ่งดูไอ้เหี้ยกินไปนานๆเริ่มเผ็ดละดูดูสีดูสีอืม ไอ้เหี้ยถ้ากินบ่อยๆมันเผ็ดอยู่นะถ้ากินแบบเยอะๆไปเรื่อยๆอ่ะผมสั่งมาแค่สองอันนะสั่งคือสั่งมาลองคือไม่ได้สั่งมากินอิ่ม ตอนแรกสั่งมากินอิ่มแหละคือสั่งอันนี้มาหนึ่งแล้วอีกอันไก่เผ็ดธรรมดาอีกหนึ่งเผ็ดดุหนึ่งแล้วก็สั่งแบบชิ้นใหญ่ที่เป็นแบบสะโพกน่องอะไรเงี้ยมาอีกหนึ่งโดนขโมยโดนพี่สาวขโมยไปเฮ้ยก็เผ็ดว่ะลองใส่ซอสดูบ้าง อืมใส่ซอสไม่เผ็ดเลยผมมองว่าถ้าใส่ซอสอะมันแบบ มันไม่เข้าอะคือมันเหมือนมันมีซอสในตัวอยู่แล้วอะมันอร่อยอยู่แล้วอะแล้วถ้าแบบไปใส่ซอสมันอีกอะดูแบบรสชาติมันมันเปลี่ยนอะไม่เหมาะไม่เหมาะโอ้ยไอ้เหี้ยเริ่มเผ็ดละคือเหงื่อเหงื่อเริ่มออกจมูกแล้วอะตอนเนี้ยมองไม่เห็นอีกในกล้องไอ้เหี้ยเริ่มเผ็ดแล้วว่ะ อร่อยเผ็ดดุอะอร่อยแต่ถ้าใครกินเผ็ดมากไม่ได้อะแนะนำเผ็ดธรรมดาแต่คนที่ชอบกินเผ็ดอย่างผมเนี่ยถ้ามากินเผ็ดธรรมดาอย่างเงี้ยไม่อร่อยเผ็ดดุอร่อยอืม เริ่มเผ็ดละเริ่มเผ็ดละ ว่าอ่าแป๊บนึงเร็วๆฮะขอกินอีกคำโอ้ทำงานอยู่บอกมาขอกินอีกคำเย็นลูก
มีคำได้ไหมอะ
นึกว่าไปคุยอะไรเป็นพิเศษ
อันไหนอันไหนอันไหน
อันนี้ไก่เผ็ดสุดอร่อย
อุ้ยอุ้ยเผ็ดมาก
อืมอันนี้เผ็ดธรรมดา
อันนี้เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เก้าเก้ามั้งนะรีวิวให้คนดูดิเดี๋ยวอ่าชิ้นหนึ่งก่อนเอาชิ้นหนึ่งอ่าชิ้นหนึ่งแล้วก็บอกอู้หูเป็นไงรสชาติพูดพูดด้วย
โอ้โหเป็นไงรสชาติ
เอ้ยไม่ใช่คำนั้นหมายถึงว่ารสชาติเป็นไงอะพูดดิ
อร่อย
อร่อย เค เอฟ ซี เข้าแล้วพูดอย่างเงี้ยอวยเกินอันเนี้ยเผ็ดเผ็ดมากวะอ่าลองลองเผ็ดดุเออเผ็ดดุเอ้ยอันนี้ใส่โดนซอสนะมันโดนซอสเอาริมริมดีกว่าเป็นไงเผ็ดดุเป็นไงอันนี้อร่อยกว่า
ถามจริง เออ
เอาไปกินไปอ่ะผมเอาเผ็ดน้อยธรรมดาให้พี่ไปส่วนผมเอาเผ็ดมากมาเพราะเผ็ดมากผมรู้สึกว่าอร่อยกว่าเยอะ อือหือเฮีย เป็นว่า แล้วคุณผู้ชมดูซอสแบบข้างในดีแบบอือหือดูดิ เฮียดำๆอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ให้มาเยอะๆเลยวะแบบราดแบบคือผมอยากลองกินแบบจุๆดูอะผมเป็นคนที่ชอบกินแบบเขาเรียกว่าไงวะซอสเยอะๆอะผมอยากลองแบบว่าเอานางน่องเงี้ยนะแล้วก็ไปจิ้มแบบแบบเยอะๆเยิ้มๆเลยอะอยากลองดูว่ามันจะเป็นไงอะสักครั้งอะจริงๆสักครั้งอะเขาแต่เขาคงไม่ให้หรอกนี่ครับคุณผู้ชมดู อือเอ้ยโคตรเผ็ดเนี่ยนี่ผมซื้อมาจากกินอิ่มนี่ครับอันนี้ผมซื้อมาน่องเบอเริ่มเลยเนี่ยดูดูเขาราดโอ้โหดูเขาราดดูเฮียอืมน่ากินมากแบบน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะฉีกเห็นไหมมันเป็นแบบหนังน่องแบบใหญ่ๆอ่ะคุณผู้ชมเห็นปะมันเป็นหนังน่องใหญ่ๆใช่ปะเดี๋ยวผมจะฉีกกินแค่หนังเนื้อไม่กินดูซิมันจะแบบเผ็ดจี๊ดขนาดไหนแต่ก่อนที่จะไปก่อนที่จะไปกินแค่หนังนะครับเดี๋ยวเอาเราเอาแบบตรงนี้ให้หมดก่อนโอ้ยไก่ยี่สิบเอ็ดชิ้นแต่กว่าจะมาถึงมือกูนี่หมดเยอะแล้ว <laughs> โหเยอะนะ อืมไอ้เหี้ยเริ่มเผ็ดแล้วว่ะ ตอนนี้คือแบบน้ำมูกเริ่มมาน้ำมูกเริ่มมา ว้า น้ำเริ่มมาแล้วครับช่วงนี้นะกินยังไม่ทันหมดเลยน้ำเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมจะบิ้วตรงนี้ให้เผ็ดๆก่อนนะครับคือมันก็ยังเหลือตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามบิ้วตรงนี้มันเผ็ดๆก่อนโอ้โหเหี้ยข้างล่างแบบเหี้ยเป็นแอ่งน้ำเลยอ่ะแบบโอ้โหคุณผู้ชมดูดิเนี่ยคือผมอยากกินแบบนี้นี่นี่คือสิ่งที่ผมอยากกินนี่แหละชิ้นนี้แหละคอยดูคุณผู้ชมอุ้ยไอ้เหี้ยร่วงเหี้ยหกใส่มือ อือหือ ไอ้เหี้ยโคตรเผ็ดโอ้โห ไม่จุใจมากจุใจมากทีเนี้ยไอ้เหี้ย อืออ่าโคตรจุใจเลยทีเนี้ยบอกเลยคือมันโดนซอสแบบเต็มๆอ่ะดูดิ เหี้ยกูไม่ขายเกมแล้วเดี๋ยวกูจะมาทำช่องกินแล้วเหี้ยทีหลังอ่ะ อ่าเลิกละเลิกเลิกแล้วครับ SongDoHe เลิก cast เกมแล้วเลิกกวนตีนคนด้วยเพราะเดี๋ยวออกจากนอกบ้านไปรู้สึกรู้สึกออกนอกบ้านไปเวลาออกไปเซเว่นเงี้ยเจอหน้ากูเฮ้ยสวัสดีครับพี่ตังกูนี่ไม่อยากจะรับไหว้เลยกูว่าแบบอยากจะรีบหนีไปให้ไกลทำไมเหรอคือทำคลิปกวนส้นตีนคนอื่นเขาไปเยอะเว้ย โอ้เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วแสบลิ้น คือผมอะชอบทำคลิปกวนตีนคนอื่นเขาเยอะแล้วไม่รู้วันไหนแบบจะโดนส้นตีนอะเข้าใจปะ KFC ต้องเข้าแล้วจริงๆเข้ามาแบบขอเป็นซอสอะขอเป็นซอสพอ ไอ้เหี้ยเผ็ดละสะชาเลยละเริ่มชาเลยละคือตอนนี้ในกล้องนี่ดูไม่ออกเลยว่าเผื่อเหงื่อผมแตกอยู่เนี่ยดูดูดูจากผมดูเห็นปะคือปัดอะไรมันก็ไปแล้วเพราะว่าแบบเหงื่อมันออกอะดูดิคุณผู้ชมเหงื่อแม่งออกอันนี้ผมบอกไว้เลยนะไอชิ้นนี้นะครับชิ้นที่เป็นน่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับกินไม่ไหวละ คือมันเผ็ดเผ็ดมากจริงๆเผ็ดมากแต่อร่อยเผ็ดมากแต่อร่อยเพราะว่าผมชอบชอบกินแบบเผ็ดมากๆนะคือถ้ากินแบบไม่เผ็ดแม่งรู้สึกแบบ มันไม่อร่อยอ่ะมันต้องกินเผ็ดอ่ะ ไอ้เหี้ยเผ็ด โอ้กินไม่หมดว่ะไอ้เหี้ยนี่ขนาดข้าวผมยังไม่ได้กินเลยนะตั้งแต่เช้าเพิ่งมากินตอนเย็นหิวหิวด้วยอ่ะนี่คือหิวอากาศแบบซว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 บแต่มันแบบ โอ้ยทำไม่ได้อะมันเผ็ดมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยทำไมกูมันหล่อจังวะ ไอ้เหี้ยขนาดเผ็ดเหงื่อแตกก็หล่อโอ้ คนเหี้ยชมตัวเอง นี่ครับอีกทีครับหิว ไอ้เหี้ยถ้าไม่หิวนี่กูเลิกกินแล้วเนี่ย อือ โอ้ยเผ็ดแพ้ไอ้เหี้ยลิ้นไม่แดงว่ะไม่เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วผมเห็นคนกินอ่ะลิ้นนี่แดงเลยนะอันนี้คือกล้องสดแล้วนะไม่ใช้ฟิลเตอร์อะไรแบบเหมือนตอนแรกอะนี่คือกล้องสดเลยแต่กล้องสดกูก็หล่อเหมือนกันนะวะ ไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วฟิลเตอร์เอาจริงอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งพอ อีกชิ้นหนึ่งพอครับคุณผู้ชมครับสำหรับไก่ เค เอฟ ซี มันชื่อโอ้ย มันชื่อว่าไก่เผ็ดดุอะไรก็ไม่รู้ว่าลืมแล้วไก่แซ่บซีดเผ็ดอะไรก็ไม่รู้กูลืมแล้วเอาว่าไป search กินเอาเองนะครับคือพวกไก่ เค เอฟ ซี พวกเนี้ย กินก่อนไอ้เหี้ยอืมอูมามิโอ้พอผมกินไม่ไหวแล้วว่ะคุณผู้ชมเผ็ดเกินเก็บก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะอ๋อผมพูดว่าไก่ เค เอฟ ซี พวกนี้นะครับคือถ้าอยากกินอ่ะต้องรีบหากินนะเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่าเป็นช่วงโปรหรือแบบเป็นเทศกาลอะไรเงี้ยผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวมันจะเหมือนไก่เผ็ดรอบที่แล้วคือรอบที่แล้วอ่ะผมไม่รู้นะรอบที่แล้วกับรอบนี้มันมันซอสพริกตัวเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้นะแต่เป็นว่ารอบที่แล้วผมไม่ได้กินนะเสียดายที่หมายเลยคือกินไปแค่แบบชิ้นสองชิ้นอ่ะโคตรแต่โคตรอร่อยเลยนะคือแบบเพื่อนซื้อมาแล้วผมก็กินแค่ชิ้นสองชิ้นไงใครอยากลองกินนะครับก็ไปหาซื้อได้ครับผมก็ถูกๆนะแค่เก้าสิบเก้าบาทได้ตั้งยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับเก้าสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยเก้าไม่รู้ลืมแล้วแต่ผมแนะนำเผ็ดดุเผ็ดธรรมดาไม่ไม่แนะนำนะครับผมว่าแนะนำเผ็ดดุมันต้องสุดอ่ะกินอะไรมันต้องสุดซึ่งไอ้รสนี้มันสุดอยู่แล้วต้องลองครับต้องลองอร่อยนะครับคือถ้าไม่ลองรอบนี้กว่าจะมาอีกก็นานเหมือนกันนะครับก็เอาว่าคลิปนี้สำหรับในการกินครั้งนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรจะลงด้วยแหละพอดีเลยนะครับก็ทำคลิปกินอาหารไว้แล้วกันใครที่ชอบคลิปนี้นะผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ